สอง
สองเหรอ เป็นขอวานิลาหน่อยดิ
นี่โยเกิร์ตเหรอ
วานิลาครับ ขอวานิลาเติมหน่อยเพื่อน
วานิลาหมดเลย
มันไม่ไม่ใส่ใส่ใส่วานิลาให้กูหน่อย ตู้เย็น ข้างบนรู้สึก
โอ้โหหน้าตาเขาจริงจัง
จริงจังเลย มีดนตรีสดด้วยร้านจริง แล้ววันสิบห้ากลับไปไปทำอะไร
ชอบตอนมันม้วนว่ะ
กลับไปทำอะไรในวันที่เทพ เออไปเที่ยวหลายๆที่อ่ะ สิบหกหยุดดิ สิบหกหยุดอยู่เลยเนี่ย เออเขาประกาศหยุด
ราดช็อกโกแลตใช่ไหม ราดช็อกโกแลตใช่ไหมครับ
แช่ตู้เย็นไว้ก่อน